สวัสดีครับจาก ftmoving นะครับรถขายของเคลื่อนที่นะครับผมแบบเทรลเลอร์นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ Type M นะครับขนาดพื้น2 คูณ 3 เมตรนะครับขนาดรอบนอกรวมโค้งอยู่ที่ 2.2 คูณ 4.2 เมตรนะครับผม ความสูงรวมล้ออยู่ที่ 2.55 นะครับผม เมตรนะครับ ตัวนี้มีแอร์ให้ด้วยนะครับผม 9,000 BTU นะครับแล้วก็มีตัวกั้นแอร์ออกด้วยนะครับผมเป็นสเปคของลูกค้านะครับตัวนี้ ครับเช่นเคยครับ body ของตัวนี้เนี่ยเป็น body รถยนต์นะครับเชือกซิงค์รถยนต์ในการทำนะครับไม่มีรอยต่อนะครับ เรียบเนียนสวยงามนะครับผมเลือกสีได้ตามที่ต้องการนะครับผมตัวนี้ต้องเอาไป wrap เพิ่มนะครับ บานขายใหญ่มากครับ 2.6 คูณ 2 เมตรนะครับขาค้ำไฮดรอลิกรับน้ำหนักได้ข้างละ90 กิโลนะครับผม เป็นเพลาล้อคู่นะครับขาค้ำยันด้านหน้าเป็นล้อคู่เช่นกันครับ ถังน้ำ50 ลิตรนะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ โอเคมี power plug ให้ด้วยนะครับ ขนาด50 แอมป์ เดี๋ยวมาดูมุมนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมถอยหลังยาวๆนิดนึง ไฟท้ายแบบรถยนต์นะครับผม ประตูตรงนี้เป็นประตูบานเปิดเหมือนบ้านเรานะครับผมเนื่องจากลูกค้า request ลักษณะนี้เข้ามานะครับเนื่องจากว่าใช้งานง่ายกว่าบานเปิดด้านบนนะครับ ด้านล่างจะมี แม่แรงสะพานให้4มุมนะครับผม ข้างละ 1.5 ตันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาดูข้างในกันครับ สีใช้สีรถยนต์ในการทำนะครับผม ด้านในเป็นอลูมิเนียมนะครับผม พื้นเป็นสแตนเลสนะครับ โต๊ะนี้เราทำให้ลูกค้าสำหรับวางตู้เค้ก แล้วก็แคชเชียร์นะครับผม เป็นงานที่ลูกค้าขอเพิ่มเติมเป็นของแถมนะครับผม มีระบบซิงค์นะครับ1หลุมนะครับผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เปิดปุ๊บน้ำออกทันทีเลยครับผม แล้วก็มีถังดักไขมันให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาดู shelf ปกติด้านหน้าเนี่ยจะมี shelf นะครับแต่ว่าเนื่องจากตัวนี้ถูก request เข้ามาเป็นพิเศษนะครับ ระบบไฟมีถึง8จุดนะครับใหญ่เยอะมากนะครับผม นี่ครับมี shelf ให้ด้วยนะครับผมทำ shelf ให้ด้วยนะครับ มีไฟตรง shelf ด้วยครับสามารถส่องเห็นอะไรชัดเจนได้ครับเมื่อตอนกลางคืนนะ แล้วก็มีบานเปิดเล็กนี่ครับที่อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ ขนของนะครับผมขนของเข้าหลังร้านนะครับ สวยงามครับคันนี้ ตัวนี้ Type M นะครับ ผมมีอยู่ 3 Type นะครับ Type S Type M แล้วก็ Type L นะครับ นิยมที่สุดก็จะเป็น Type S กับ M นะครับ วันนี้ก็จะได้ส่งของ Krispy Kreme เป็นคันที่ 10 นะครับผม ขอบคุณ Krispy Kreme มาก ๆ ครับ ที่ใช้บริการทางเรานะครับ ใครสนใจอย่างไรก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผม FT Moving รถขายของเคลื่อนที่นะครับ พิมพ์คำว่า FT Moving รถขายของเคลื่อนที่ที่ Google ก็จะเจอเลยครับผม ขอบคุณมากครับ